ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่กลุ่มพัฒนาสตรีนครแม่สอดนะคะ วันนี้เราจะพามาทำสบู่นะคะ สบู่สมุนไพรค่ะ
เข้าไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่แมวนะคะ เดี๋ยวให้พี่แมวแนะนำตัวนิดนึงเนาะว่าพี่แมวเป็นใครทำอะไรอะไรอย่างนี้นะคะนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนางหยดฝนผู้กำจัดนะคะ เป็นเลขานุการค่ะของกลุ่มพัฒนาสตรีนครแม่สอดนะคะ ก็วันนี้จะพาน้องๆมาดูวิธีการทำสบู่สมุนไพรของเรานี่เป็นสบู่ที่ฮิตพอสมควรณเวลานี้ค่ะ
นี่ <laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ขั้นตอนแรกเป็นอะไรคะพี่แมว
ก็เราจะเอาอันนี้เขาเรียกกีซาลีนนะคะ
อืม
กีซาลีนนี่ก็จะมีขายทั่วไป
อืม
วันนี้เราทำนี่ใช้กีซาลีนหนึ่งกิโล เราใช้เป็นเตาถ่านเตาฟืน
อืม
เพราะว่าเตาแก๊สเนี่ยความร้อนมันจะมากเกินไป เราไม่สามารถที่จะทำความสมดุลกับกับกีซาลีนตัวนี้ได้ เราจะใช้เตาถ่านมันจะจะดีกว่า
ใช้เวลานานไหมคะกว่ากินสลีจะละลาย
ก็จนกว่าอันนี้จะละลาย
ละลายหมด
ละลายหมด
ก็สักพักหนึ่งเนาะ
อ่าสักพักหนึ่งพอละลายเสร็จแล้วเราดูความใสของของน้ำที่มันละลายแล้ว พอใสได้ที่เราก็จะยกออก อันนี้เป็น
เราจะทำสูตรอัญชันมะนาวใช่ไหมคะวันนี้นี่
อัญชัน ค่ะ อัญชันน้ำผึ้ง
อัญชันน้ำผึ้งเออนี่กำลังใส่อัญชันเข้าไป
ค่ะ อัญชัน ใส่ลงไปแล้วดูสีก่อน
อ๋อแล้วก็มีการดูสีด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่เห็นเป็นฟองแบบนี้ก็คือปกติไม่เป็นนะคะ <laughs> นี่นี่แป้งคนแล้วมันก็เลยเป็นฟองเออ
ใส่ไปใส่ไปเนี่ยจนสีเราสวยนะ เอาสีให้สวย อันนี้เป็นเป็นพิมพ์ซึ่งเราไปร้านค้าที่เขาขายพวกอุปกรณ์ทำพวกนี้มันมีขายอยู่แล้ว
อืม
จริงๆอันเนี้ยเราใช้วัสลีนทาพิมพ์ด้วย เพราะว่าเวลาเราถอดสบู่ออกมันจะง่าย
อืม
ถ้าเราไม่ใส่มันจะติด พอออกแล้วก้อนมันก็จะเบี้ยวจะบูด แต่อันเนี้ยพอนั้นเราเอาออกได้เลย
อืม มันก็จะเป็นก้อน
ใช่ มันก็จะเป็นก้อนได้เลย พอเราเทเสร็จเราเราจะใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉีดไกลๆเพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นฟอง
อืมนี่นะคะ อันนี้คือถ้าเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเสร็จทุกขั้นตอนแล้วมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ มีลายอยู่ตรงนี้ด้วย เป็นลายน้ำผึ้งนะคะ นี่ อันนี้เป็นตัวเทสนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบจริงนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ ส่วนสีนะคะ ก็จะให้สีที่ต่างกันตามสมุนไพรที่ใส่นะคะ อย่างที่เห็นสีส้มๆนี่ก็มาจากขมิ้นใช่ไหมคะนี่
ขมิ้นค่ะ
เรามีจำหน่ายอยู่ที่กาดฮอมฮัก แล้วก็ตลาดไนท์บาซ่า ตลาดถนนคนเดินนะคะ ติดต่อได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ สอง หนึ่ง หก หนึ่ง ค่ะ กลุ่มพัฒนาสตรีแม่สอดค่ะ
เย้